สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับอย่างเป็นทางการนะทุกคน วันนี้ก็จะพาทุกคนไปล่าคอนมิ้มนะทุกคน ก็ไปล่ามาคั้นน้ำใส่ขวดหงนะทุกคนนะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นขวดเล็กนะทุกคนนะ อันนี้ก็จะเอาไปฝากร้านกาแฟขายนะครับ นี่คือน้ำน้ำมิ้มนะ น้ำน้ำผึ้งมิ้มที่ แช่เย็นนะ มันก็จะเป็นไขแบบนี้นะทุกคนนะ แต่มันคือน้ำมิ้มที่คั้นแล้วบริสุทธิ์นะครับ นี่ ผมก็ไปฝากร้านกาแฟนะครับ ขายขวดละ สองร้อยครับทุกคน ถ้าใครอยากสั่งก็สั่งได้นะ ไม่ใช่ขวดเล็กๆนะนี่ อ่า นี่ ปิดฝาให้อย่างดีนะครับทุกคน ก็ผมจะเอาไปฝากสองขวดครับ นี่สองขวด นี่นะ นี่นี่สองขวดครับผม ก็ใครที่สนใจอยากสั่งก็ขวดเล็กขวดใหญ่ก็สั่งได้นะครับทุกคน ขวดใหญ่สี่ร้อยนะครับ ขวดเล็กสองร้อย อ่า เหมือนกันนะครับ สองขวดส่งฟรีนะทุกคนนะ ถ้าขวดเดียวนะครับ อ่า ค่าส่งห้าสิบบาทนะครับทุกคนนะ ก็ วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปหาคอนมิ้มมาคั้นน้ำทุกคนว่าจะคักไหม ผมเตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วนี่ อยู่นี่นะครับ นี่นี่นี่ผมเตรียมแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมจะไปคักนะครับ ผมจะเลาะอ้อมมุกเลยพี่น้อง ผมสิไปคัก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  ไม่รู้ว่าจะได้จาก ไม่รู้ว่าจะได้จากคอนนะทุกคน เอาแต่คอนนะครับ เอาแต่คอนคัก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 โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเรามาถึงแล้ว มันอยู่ข้างแล้วแกว่า เดี๋ยวเรามาชมกัน เอามาเบิ่งว่ามันจะมีหางใหญ่ที่เราว่าบ่เดี๋ยวส่องหาก่อน โอ้พี่น้อง ใหญ่จริงๆครับ ว้าว รังแรกมันใหญ่จริงๆทุกคน พี่น้องพี่น้อง โอ้ว้าวคัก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 ใช้ได้ใช้ได้พี่น้อง โอเคนี่เห็นบ่นี่เด้อพี่น้อง โอ้หัวน้ำน่าจะใหญ่นะ เดี๋ยวผมตัดมาให้พี่น้องดูดีกว่า มาคักนำกันนะครับหางแรกพี่น้องแหกหมานคัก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 โอเคพี่น้อง นี่ ถางแล้วพี่น้อง ถางแล้วก็เข้ามาชมใกล้ๆกันว่า หัวน้ำมันปิดตาทุกคน อยู่กิ่งอันนี้ครับ กิ่งต้นสาบเสือทุกคน หัวน้ำพอได้นะ แต่ว่าก็จะเอาแต่หัวน้ำนะทุกคนนะ ดูดูดูคักเบาะคัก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 พี่น้องคักจริงๆ เดี๋ยวผมจะตัดออกแล้วนะ โอเค เดี๋ยวตั้งกล้องดีกว่าพี่น้อง โอเคพี่น้อง รังแรกมาแล้วครับรังแรกแหกหมานมาแล้วพี่น้อง น้องดูนะ คักเบาะ คัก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  นี่ คักอยู่พี่น้องเดี๋ยว หาเอาเตียงหัวน้ำ หักเลย โอ้พี่น้องแตกแล้ว มันอยู่กิ่งอ่อนๆพี่น้องมัน ตัวอ่อนก็ใช้ได้อยู่ดิแต่ว่า เราไม่เอาวันนี้เราไม่เอา เราจะหาแต่หัวน้ำ ตัดออกเลยครับ อุ้ยตกใจ นี่นี่นี่ ได้มาแล้วครับ ส่วนรังเดี๋ยวเราจะเอา ห้อยไว้ที่เดิมนะทุกคนนะเดี๋ยว โอเคทุกคนผมก็ เอา เอารังของเขานะ ห้อยไว้ให้เขาที่เดิมนะ ผมก็เอาใส่ นี่เอาเชือกมัดไว้นี่เดี๋ยวเขาก็ จะกลับเข้ารังเขาเหมือนเดิมนะทุกคนถ้า โชคดีเขาก็จะอยู่เลี้ยงตัวอ่อนเขานะครับหาน้ำหวานถ้าแหล่งน้ำดีๆเขาก็จะหาน้ำหวานมา สร้างใหม่นะทุกคนนะดูนะ นี่เห็นไหมแป๊บเดียวก็ จะพากันกลับเข้ารังเดิมแล้วนะทุกคนนะเพราะว่า แม่นางพญายังไม่ไปไหนนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยว เราจะ ไปหารังต่อไปนะทุกคนนะวันนี้ก็หมานแล้วได้รังแรกนะทุกคนนะก็จะทำอย่างนี้แหละ ไปทุกๆรังก็จะเอาแค่หัวน้ำหวานครับผมโอเค ไปหากันต่อเลยครับทุกคนรังที่สองนี่ อือหือ โอเคทุกคนขับรถมาแถวแถวริมโขงนะครับ ก็มาเจอป่าสักอีกแล้วนะครับนี่ มองดูแล้วน่าจะมีนะก็ จอดรถตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาส่องดีกว่าว่า แถวนี้มันจะมีไหมพี่น้อง มันอยู่ใกล้น้ำนะครับอันนี้คือแหล่งน้ำโขงนะทุกคน นี่นี่นี่น้ำโขง แต่เดี๋ยว เดี๋ยวเราส่องหาดีกว่า นั่นไงทุกคน นี่ไง เจอแล้ว เห็นไหมเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวไปดูอีกข้างหนึ่งดูแล้วน่าจะ น่าจะถอดตัวแล้วก็ล้างแล้วนะครับทุกคนก็ เดี๋ยว เบิ่งทรง เป็นตาเอาบ่ถ้าบ่เป็นตาเอาก็บ่เอานะพี่น้อง นี่ทุกคนก็ พาทุกคนมาชมใกล้ๆเนาะว่ารังมันแก่แล้วไม่เอานะครับรังนี้ นี่ ถ้าเอาก็ได้หัวน้ำนิดเดียวนะปล่อยให้เขาไว้เลี้ยงนะทุกคนนะก็ รังเขาค่อนข้างแก่มากแล้วนะทุกคนโอเคเดี๋ยว เราไปหากันต่อนะครับผม ด้านในด้านใน ว่า มันจะมีไหมครับด้านในนะเดี๋ยวมาหาพร้อมกันนี่แหละไป โอเคพี่น้องก็ป่านี้ มีอยู่รังเดียวแต่ก็แก่ครับอยู่ตรงนี้พี่น้องผมเลาะหาข้างในหมดแล้วมัน ไม่มีเลยครับ ตอนนี้ผมก็จะออกแล้วออกไปหาที่อื่นนะพี่น้องไป เดี๋ยวเราไปชมที่อื่นดีกว่าว่ามันจะมีแบบนี้ไหมอากาศก็ร้อนแฮงพี่น้อง ก็ ขับรถไปเรื่อยๆนะครับผมโอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ ป่าอื่นก็แล้วกันครับผม อากาศร้อนไม่รู้ว่าจะพักที่ไหนนะ ก็เดี๋ยวก็แวะพักแล้ว โอเคพี่น้องก็ขี่รถมาประมาณสองร้อยเมตรครับก็ มาเจออีกแล้วรังหนึ่งอยู่ตรงนี้อยู่เทิงหัวผมนี่พี่น้องก็ บ่รู้ว่ามันสิหังใหญ่บ่แต่ต้องถางป่าไว้ก่อนนะพี่น้อง นั่งเซาโฮมก่อนจะข้าวพี่น้องห่อนแห้งโอ้ แดดมันร้อนจริงๆครับผมก็ เดี๋ยวเฮาสิ ถางป่าเข้าไปเดี๋ยว ค่อยเอาออกมาให้พี่น้องดูว่ามันสิคักบ่โอ้ย อากาศร้อนจริงๆครับ โอเคครับเดี๋ยวผมถางป่าแล้วผมจะเอามาให้ดูว่ามันสิคักบ่พี่น้องโอเคครับผมถางเข้ามาแล้วนี่ เอาให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆก็แล้วกัน หัวน้ำก็โอเคครับก็ใหญ่พอสมควรและก็ยาวด้วยนะ ผมก็ แต่งกิ่งที่มันพาดพาดกันเนาะกว่าจะเข้ามาได้มันก็เยอะแยะเลยกิ่ง หัวน้ำปิดครับผม รังเหลืองอ๋อยอย่างงามพี่น้อง อู้ ทางรูเล็กเกินไปพี่น้อง โอ้มา มาแล้วพี่น้อง กว่าสิได้ เหงื่อออกเลยทางนี้ นี่ รังบ่ค่อยงามแต่ว่าหัวน้ำงามอยู่พี่น้องคักอยู่ นี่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  นี่พี่น้อง ไปไปไปทำใหม่นะ โอเคครับ รังผมก็จะพาดไว้เด้อพี่น้องโอ้นี่มันเอายากเพราะว่านี่ มันสอดกับไม้อีกไม้หนึ่ง มันเฮ็ดแบบแนวใดของมันเนี่ย ตัดออกก่อน หัวน้ำก็พอได้นะทุกคนก็ เมื่อวานฝนตก นี่พี่น้องก็ แปรๆสักหน่อยเดี๋ยวเบิ่งแล้วแบบ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งมีแต่โต โอเคพอได้ครับรังนี้ก็เดี๋ยวผมจะเอารังมันพาดไว้เหมือนเดิมครับทุกคน เผื่อมันทำอีก เอ้า พาดไปนี้แล้วกัน โอเคทุกคน รังที่สองหมันหมาน รังนี้ก็ คักอยู่ครับพี่น้องก็เท่าแขนเด็กน้อยไม่เท่าแขนผมดอก <laughs> โอเคคัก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 รังนี้ก็คักเดี๋ยวเราไปหารังอื่นต่อไปนะ โอเคครับผมไปหารังที่สามต่อไปครับ เจออีกแล้วครับพี่น้องเมื่อกี้กำลังจะออกนะครับ ก็เลยเอ๊ะใจนะครับพี่น้อง เอะใจแล้วก็เดินมาดูหลังกอไผ่ก็เลยเจอแล้วพี่น้องรังหนึ่ง รังนี้ก็ อยู่ในกอไผ่นะทุกคน รังไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ก็ น่ารักดีนี่นี่นี่ พี่น้องเห็นไหม นี่ นี่นี่ปลายนิ้วผมเนี่ย เออ รังไม่ใหญ่แต่หัวน้ำน่ารักดีครับผมก็ ขอแล้วกันนะทุกคนก็ตื่มกันเอาไปตื่มน้ำ เอาหัวน้ำไปตื่มกัน โอเคพี่น้อง รังนี้รังที่สามผมก็ ตัดลงมาแล้วนะครับหัวน้ำก็เยิ้มแล้ว นี่เป็นไงครับพี่น้อง หัวน้ำงามบ่โอ้โหคัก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 แต่ก็มีแป้วอีกแล้วพี่น้อง รังก็สวยนะครับรังนี้ผมขอนะเอาไว้ถ้ากัดกินตอนหิวเข่าก็แล้วกันพี่น้อง โอ้โห ของดีมันชอบอยู่ในหนามนะทุกคนนะอยู่ในป่าหนาม <laughs> โอเคพี่น้อง รังนี้ก็ถือว่าคักอยู่ครับเกสรก็เยอะมากพี่น้องโอเค เราไปหารัง ที่เท่าไหร่กันที่ที่ต่อไปก็แล้วกันนะพี่น้องรังนี้ก็ถือว่าคักอยู่ครับผมคัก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  พี่น้องผม หลงเข้ามาในป่าช้าพี่น้อง ผมหลงเข้ามาในป่าช้านี่นี่นี่ นี่เป็นโกดคนตายพี่น้อง ขนคิงลุกมากพี่น้อง แต่ผมมาเจอมิ้มอยู่รังหนึ่งพี่น้อง นี่นี่ ต้องได้ขอเจ้าที่เจ้าทางเด้อ นี่พี่น้อง มิ้มหังบักใหญ่เลยพี่น้อง ขนคิงก็รุกนะ <laughs> โอ้พี่น้องเดี๋ยวไปดูกันข้างนอกเรื่องมิ้มหังนี้ใหญ่มากแล้วก็ขนคิงลุก มันคักจริงๆพี่น้องเดี๋ยวไปชมข้างนอกเด้อผมจะรีบเอาผม เดี๋ยวผมจะไหว้ขอเจ้าที่เจ้าทางเด้อให้ลูกให้หลานมันหมานเด้อพี่น้อง นี่หังบักไงพี่น้องเดี๋ยวจังไปเบิ่งนำกัน ผมก็เสียวนะขนาดยามมื้อเช้าเด้อพี่น้อง ขนคิงหลังลุกหยาบหยาบว้าวพี่น้องผม เอาออกมาแล้วครับนี่ผมตัดเอาแต่คอนน้ำหวานนะ ใส่ถุงแล้วมันอยู่กิ่งเล็กๆเองมันโหลพี่น้อง หัวน้ำหวานอย่างใหญ่พี่น้อง ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางเด้อนี่รังมันก็จะพาดไว้เดี๋ยว มันก็จะเข้ามาพี่น้อง ไปเดี๋ยวออกไปข้างนอกแล้วพี่น้อง ผม ผมรู้สึกไม่โอเคครับ นี่ ก็ได้หัวน้ำใหญ่อยู่ครับ มันสิเป็นขวดผุดหมดพี่น้องคัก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 โอเคทุกคนผมก็ เลาะมาไกลพอสมควรแล้วพี่น้องผมก็ มาสรุปผลงานให้พี่น้องดูก็แล้วกันว่าผมได้จากรังวันนี้ นี่เด้อ จะสรุปผลงานให้พี่น้องเบิ่งเลยเด้อพี่น้องเพราะว่า ตอนนี้รู้สึก เดี๋ยวเบิ่งนาฬิกาก่อน ว่ามันจักโมงแล้ว นี่นะพี่น้องผมมาใช่ละ ผมมาตั้งแต่ เอ้า นาฬิกายืมมูมา <laughs> นาฬิกาบ่เดินโอ้ย มีแต่แนวมูนี่ ตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายโมงนะพี่น้อง ผมก็ออกมาตั้งแต่ประมาณเก้าโมง ขี่รถมาไกลพอสมควรพี่น้องก็ได้ เจอหลายรังอยู่นะครับเจอ ห้าหกรังแต่เอาไม่ได้นะครับอันนี้ รังนี้ใหญ่ที่สุด นี่หัวน้ำอยู่ในป่าช้านะทุกคน สรุปให้พี่น้องดูก็แล้วกันว่าได้สี่รังนะทุกคนก็ ถ้าคั้นน้ำก็จะได้ประมาณขวดหนึ่งนะครับ วันนี้เจอแต่สิ่งที่มันแบบ มันน่าจะเป็นวันพระหรือเปล่าวะวันนี้ โอเคครับผมก็ขอสรุปผลงานเพียงเท่านี้นะครับ ก็ได้หัวน้ำ กลับไปคั้นอยู่สี่หัวน้ำสี่ก้อน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อกด ติดตามให้ด้วยพี่น้องก็สิกลับบ้านแล้วพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ร้อนมากๆอากาศร้อนจริงๆคนไม่สู้เพราะเราร้อนนี่แหละทุกคน ประเทศไทยคือประเทศที่ร้อนมาก โอเคครับผมก็จะเดินทางกลับแล้วนะทุกคนก็ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับทุกคนก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็คักสี่ลังนะพี่น้องก็คักอยู่นะครับคัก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 แล้วก็เสียวเสียวเสียว